นะวันนี้ผมเอาใจ เอฟ ซี เลยใครที่ต้องการหา Revo หน้าหล่อเกียร์ออโต้สวยๆ ปีใหม่ๆ ราคาถูกๆ และแบบถูกถูกจนคุ้มค่าคุ้มสุดๆน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ นะครับยางใหม่สี่เส้นแม็กเดิมสิบเจ็ดนิ้ว เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น ต้องได้ยินราคาแล้วเห็นสภาพรถแล้วนะครับรถราชการใช้รักษาดี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีช่วงนี้ต้อนรับการกลับมาของช่องเรานะครับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับที่ราคาดีๆถือว่าจัดเป็นโปรโมชั่นนะครับเอิ้นขวัญนะครับเรียกขวัญกลับมาสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์หลังจากที่ หายไปนานเลยทีเดียวนะวันนี้ผมเอาใจ เอฟ ซี เลยใครที่ต้องการหา Revo หน้าหล่อเกียร์ออโต้สวยๆปีใหม่ๆราคาถูกๆและแบบถูกถูกจนคุ้มค่าคุ้มสุดๆนะครับเรียกได้ว่าเรียกขวัญเป็นกำลังใจแล้วก็ถือว่าให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อรถแจ่มๆผมอยู่กับ Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้ในเกรด E พัทนะครับในเกรด E พัทรถพศ สิบแปดจุดสิบเก้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สองจุดสี่ E พัทเกียร์ออโต้สวยๆเดี๋ยวจะให้ดูห้องเครื่องนะครับและที่สำคัญราคาต้องบอกว่าโอ้โห ครึ่งๆเลยนะครึ่ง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  เอาไปเลย สี่ประตูออโต้หน้าหล่อปีหกสอง ยางใหม่สี่เส้น เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับมีใครให้ถูกกว่านี้ไหมสำหรับออโต้ สองจุดสี่ ดีเซล นะครับกิ๊บกิ๊บนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ นะครับนะรถปีหกสอง ในบล็อกเครื่อง สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า นะได้ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ daytime มีให้ตัดหมอกมีให้ ยางใหม่สี่เส้นแม็กเดิมสิบเจ็ดนิ้ว เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น ได้สีขาวแล้วก็รถท่านผู้อำนวยการท่านเกษียณแล้วนะครับท่านก็มาขายผมผมก็รับซื้อไว้แล้วก็มารีวิวขายต่อ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปกติเกียร์ธรรมดาก็ขายราคานี้แต่คันนี้ จัดให้นะครับต้อนรับกันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ใครที่เห็นแล้วช้าไม่ทันต้องได้ยินราคาแล้วเห็นสภาพรถแล้วนะครับรถราชการใช้รักษาดีนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าเกียร์อัตโนมัติหก speed Eco Mode Power Mode มีให้จอมีให้กล้องถอยมีให้ multifunction มีให้นะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับชื่นชอบอยากจะได้นะครับขึ้นไปนั่งกันดูหน่อยนะครับดูเลขไมล์ด้วยนะครับมานะครับไมล์แสนหกนะครับไมล์แสนหกนะครับรถปีหกหนึ่งหกสอง นะครับเนี่ยสภาพยังอ่ากิ๊บกิ๊บนะครับนิ่งๆนะครับนี่จอกล้องถอยมีครบ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าเกรด E พัทในเกียร์ออโต้ ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับสำหรับรถราคานี้นะครับสำหรับรถราคานี้ นะได้สี่ประตูหน้าหล่อแจ่มๆสภาพดีๆรถใช้รักษานะครับนี่ ช่วงนี้ก็ต้องหาโปรโมชั่นมาจัดว้าวๆให้กับคุณผู้ชมนิดนึงนะครับเพราะว่าเราห่างหายจากหน้าจอรีวิวไป ประมาณเดือนเศษๆนะครับตอนนี้ช่องเราก็ได้กลับคืนสู่ ประเทศไทยแล้วนะครับช่วงนี้ลดราคาดีทุกคันนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถือว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นต้อนรับกันกลับมาเหมือนที่ผมบอกไปซึ่ง Revo สี่ประตูคันนี้ นะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อ สี่เก้าเก้า นะครับไม่ว้าวได้ยังไงนะครับอันนี้แถมไปให้เลยนะครับนี่คุณครูท่านติดมานะครับท่านติดนี่มานะครับเป็นแผ่นปิดหลังพลาสติกปิดหลังนะครับสวยๆแจ่มๆนะครับนี่ จอกล้องถอยมีครบ ใครที่ชื่นชอบอยากจะได้ Revo ออโต้นะครับออโต้ที่ราคาแบบเบาๆเบาๆรถประวัติดีรถสวยเดิม สีขาวพิมพ์นิยมนะครับสีขาวพิมพ์นิยมแบบนี้ ผมบอกเลยว่าเห็นแล้วว้าวชัดช้าชัดชัดช้าไม่ทันนะครับเนี่ยไม่ต้องเพิ่มทุนไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวหล่อๆแบบนี้สี่ประตูหน้าหล่อราคาก็หล่อนะครับเท่เร้าใจอย่างแน่นอนสนใจคันนี้ช้าไม่ทันนะผมบอกเลยว่าไม่แค่คันเดียวนะครับมีแค่คันเดียวที่เข้ามาใหม่แล้ว เปิดสนนราคาที่ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับมีรถคันเก่าอยากจะมาตีแลกตีเทิร์นกับรีโวหน้าหล่อคันนี้ก็ยินดีเลยนะครับเพราะว่าถือว่าอยู่ในสภาพที่แบบไม่ไม่ไม่โทรมนะครับดูตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้า ก็เต็มที่ท่านก็แค่ขับไปสอนนะฮะ นะครับเกษียณมาก็ไม่ค่อยได้ขับก็มีรถหลายคันก็ขายผมคันหนึ่งผมก็รับซื้อไว้ ในในราคาที่แบบว่าเอามาทำโปรโมชั่นจำๆสี่เก้าเก้าจัดไปนะครับช่วงนี้มีรถเข้าใหม่หลายคันเราอาจจะไม่ได้พูดถึง detail เยอะผมอยากจะมีคลิปอัปเดตนะครับเข้าใหม่แบบเยอะๆจัดหนักจัดเต็ม ต้อนรับการกลับมาของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหลังจากที่เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานในช่องของเราต่อไปนี้รับรองว่าอัดคลิปลงรัวๆราคาดีราคาเด็ดทุกคันนะฝากติดตามเหมือนเดิมไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน การกลับมาครั้งนี้จะทำให้ดีกว่าเดิม นะครับจะรักษาช่องไว้ดีกว่าเดิมแล้วก็ เอฟ ซี ทั้ง สองแสน สี่หมื่น subscribe นะครับเราจะอยู่ด้วยกันจนถึง สามแสน sub แล้วก็ ต่อต่อไปรถมือสองคุณภาพราคายุติธรรมซื้อรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้สอศักดาต้องฝาก Revo สี่ประตูนะครับ Revo Double Cab สองจุดสี่ E พัท เกียร์ออโต้ จอกล้องถอยโปรเจคเตอร์ daytime สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 เบอร์โทรสายตรงสอศักดานะครับสามารถ add ไลน์ได้โทรปรึกษาได้ช้าไม่ทันสวัสดีครับ